Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับงานติดตั้งนะครับ ในหน้าจอแบบ สิบสาม นิ้วอีกแล้ว บอกได้เลยว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จอ Android ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมมาก ๆ เลย ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวรถ HONDA HRV นะครับ เรามาทำการติดตั้งตัวจอ สิบสาม นิ้วแบบหมุนได้ในสเปคที่มีชื่อว่า MICHIGA Nova เก้าสิบ นะครับ Nova เก้าสิบ ในคันนี้เนี่ยเราติดตั้งเป็นตัวท็อปด้วยเป็น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ Android เวอร์ชันสิบสอง และยังมีตัว CPU การประมวลผลนะครับ สองจุดศูนย์สอง กิกะเฮิรตซ์ ถือว่ารวดเร็วมาก ๆ เลย ซึ่งสำหรับในตัวนี้เองนะครับ เล่นแอปต่างๆ ได้ หมุนหน้าจอได้ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วย ใครอยากจะดูการใช้งานตัว MICHIGA Nova เก้าสิบ แบบเต็ม ๆ เลยนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่มตัว i มุมบนขวา เพื่อไปรับชมการใช้งานแบบเต็ม ๆ ได้ แต่ถ้าใครอยากจะดูการใช้งานในรถ HONDA HRV คันนี้แล้วเนี่ย ติดตามผมมาแล้วไปดูกันเลยว่าการใช้งานเป็นยังไง ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับตัวหน้าจอนะครับ MICHIGA Nova เก้าสิบ ก็ได้ติดตั้งเข้ากับตัวรถ HONDA HRV เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะอ่ะอันแรกก่อน บังแอร์ไหมคำถามจากหลาย ๆ คนนะครับ ฝั่งนี้ไม่บัง ฝั่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดู อันนี้ไม่บังนะครับ ถ้าผมไว้มืออย่างเงี้ย อันนี้คือได้แอร์เต็ม ๆ เลย ขนาดเป็นปรับเป็นแนวนอนนะครับ อย่างเงี้ย แอร์ผ่านแขนเข้ามาที่หน้าเลยนะครับ ไม่บังแอร์ อันนี้ขอบอกเลยนะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ย เอาจริงขั้นไหนบังแอร์ผมก็จะบอกตรงๆนะครับ แล้วแนะนำกันเองแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยเป็น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เล่นแอปต่างๆได้ YouTube อ่ะเบื้องต้น สามารถใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ จากซิมก็ได้ หรือว่าจากตัว Hotspot ก็ได้นะครับ control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิม เพิ่มเสียง ลดเสียง เลื่อนเพลงได้นะครับ ก็คือถ้าใน YouTube เนี่ยใช้เลื่อนคลิปได้ ลองดูปึ๊บ นี่ใช้เลื่อนคลิปแบบนี้ นี่คือตัว YouTube นะครับสำหรับ YouTube เนี่ยถือว่าไหลลื่นเลยนะครับ แต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วย กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยนะครับ ดูว่าเร็วไม่เร็วนะครับ เลื่อนปุ๊บอย่างนี้ขึ้นเลย เลื่อนแบบนี้ ไม่มีหมุนเลยนะครับ รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ในลักษณะนี้ YouTube เป็นอย่างนี้นะครับ สามารถเล่นแอปอื่นๆได้ด้วยอ่ะ นี่นี่คือ YouTube ต่อมาเลยนะครับ ในส่วนของตัว Google Map กันบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันด้วยนะครับ ว่าในแบบจอตั้งเนี่ย แต่ละแอปหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ลองดู ไปสยามพารากอนแบบนี้สั่งการด้วยเสียงนะครับ เมื่อเราพูดคำว่าไปเนี่ยนี่เป็นทริคนะครับ พูดคำว่าไปจะทำให้มันเริ่มนำทางให้เลย แต่ถ้าเราพูดว่าสยามพารากอนเฉยๆเนี่ย มันก็จะแบบ ขึ้นเป็น location ให้เฉยๆนะครับ รวดเร็วนะครับสำหรับในส่วนของตัว Google Map นะครับผม ในส่วนต่อมาเนี่ยลองดูกล้องถอยกันหน่อยดีกว่าฟึบ เข้าเกียร์ R แบบนี้ นี่คือกล้องถอยเดิม แบบนี้เลยนะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยเราสามารถปรับจอตั้งได้ ในตัวนี้นะครับ จริงๆการปรับจอตั้งเนี่ยมันมีไว้เพื่อการดูแผนที่ที่ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ คือเราสามารถเห็นเส้นทางแบบ โคตรไกลเลยแบบนี้ อันนี้แอร์ยิ่งไม่บังเลยนะครับ คือจริงๆเมื่อกี้เนี่ยมันก็ประมาณตรงนี้เอง ตัวนี้ขอพูดตามตรงว่าแอร์ไม่บังนะครับ Google Map นะครับ เป็นแบบนี้ ต่อมากันบ้างนะครับ อย่างตัว YouTube แนวตั้งก็ได้ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะว่าหน้าตาเป็นไง แอป YouTube เปิดปุ๊บมาปั๊บนี้อ่ะลองดูชินจังกันนะครับ นี่กดปุ๊บขึ้นปั๊บนี้เลย เพิ่มเสียง กดข้ามคลิปได้จากตรงนี้
ตอน ไปต่อแถวร้านราเมงกันเถอะ
นี่คือในส่วนของตัวแอปต่างๆนะครับ เราสามารถแบ่งครึ่งจอได้นะครับ กดมุมบนเมื่อกี้นี้ นำทางพร้อมดูชินจังกันไปเลย จอเต็มนะครับ เลื่อนแบบนี้ ปรับจอนอนแบบนี้ได้นะครับ ครึ่งจอก็ปรับแบบเดิมครับนี่กดงี้ลากคนซ้ายอ่ะ คนซ้ายดู YouTube ไปเลย เดี๋ยวคนขวาจะ นำทางนะครับ อ่ะดูชินจังไปสิครับ แล้วก็ขับรถไปฟึบฟึบฟึบนี่ฮะ จอโคตรใหญ่โอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริงนะครับ นี่คือในส่วนของการวิธีการเล่นแบบพื้นฐานนะครับ เล่นแบบนี้ ไปลงชื่อเข้าใช้ตัว YouTube Music กันได้นะครับ YouTube Premium นั่นเอง เออ YouTube Premium ต่างหากนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่น Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายหรือว่าแบบ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วย สามารถไปดูการใช้งานนะครับ แบบเต็มๆได้ที่ปุ่มตัว i มุมบนขวา ในเซ็ตคันนี้นะครับ มีกล้องบันทึกหน้าแถมมาด้วยในชุด กล้องบันทึกหน้าเนี่ยเป็นคลิปนี้ครับ เป็นแอปตัวนี้ สามารถดูภาพจากในหน้าจอได้ วันที่เวลาลัติจูดลองจิจูดความเร็วรถนะครับ ดูภาพย้อนหลังได้นะครับ กดย้อนกลับได้ก็จะมีเป็นแถบเครื่องมือแบบนี้นะครับ หรือเลื่อนข้างล่างตรงมาอย่างนี้ฟึบ ออกมาแอปข้างนอกแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าในส่วนของแอปดูทีวีนะครับ อย่างตัว เอ เอส Play ก็สามารถใช้งานได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกของ เอ เอส นะครับ ก็สามารถดูได้อย่าง Blue แมลงแบบนี้ แล้วก็ยังมีช่องอื่นๆมากมายนะครับ บางช่องเนี่ยอาจจะต้องลงชื่อเป็น เอ เอส นะครับ ที่มีแพ็กเกจตามนั้นนั่นเองครับ มี เอ เอ เอส นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวแอปอื่นๆอีกมากมาย โหลดแอปเพิ่มจาก Play Store ตรงนี้ได้ นี่คือในตัวจอนะครับ MICHIGA Nova เก้าสิบ มาทดลองเล่นได้ที่ร้าน P.ONE เลย HRV คันนี้ถือว่าไม่บังแอร์นะครับ ตรงนี้โอเคเลยนะครับ นี่คือแอร์ได้แขนเต็มๆเลย เฟิร์บขับรถขับรถไปนะครับ ฝั่งขวาได้แอร์ด้วย control อะไรใช้ได้ กล้องถอยใช้งานได้ สุดยอดเลยแหละครับตัวนี้ นั่นแหละครับ ก็คือการใช้งานนะครับ และลักษณะงานติดตั้งในตัวรถ HONDA HRV คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าอย่างกับเปลี่ยน HRV เป็น บี วาย ดี เลยนะครับ ออกมาอย่างกับรถไฟฟ้าเลย ซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากทดลองเล่นนะครับ ตัว MICHIGA Nova เก้าสิบ เนี่ย ก็สามารถมาทดลองเล่นได้ที่ร้าน P.ONE Car Audio สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะครับ และที่สาขากรุงเทพอยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ตรงข้ามกับเซเว่นแยกหนึ่งนะครับ เป็นสาขาใหญ่เลย ใครสนใจนะครับ โทรมาหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พูดคุยเกี่ยวกับงานติดตั้ง และราคาติดตั้งของ MICHIGA Nova เก้าสิบ ทั้ง สอง สเปคได้นะครับ ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัว HRV ติดตั้ง Nova เก้าสิบ สิบสาม นิ้วจอหมุนได้ไปแล้ว ในปีนี้เนี่ยเราทำทริคการใช้งานจอ Android ออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันหลายๆคลิปเลย ไปติดตามกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ